โครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมง กิจกรรมพัฒนาอาชีพชุมชนประมง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโครงการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการโดยกรมประมงเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ชุมชนประมงที่จดทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมกับกรมประมง เข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ การทำการประมงอย่างยั่งยืน การพัฒนาปรับปรุงการจับสัตว์น้ำ การเพิ่มมูลค่าสินค้าสัตว์น้ำ การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตชาวประมง ตลอดทั้งการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในชุมชนประมงท้องถิ่น หรือ Fisherman Village Resort สามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ของชาวประมง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงทางด้านอาชีพประมง สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชนและผู้บริโภคนอกพื้นที่ โดยในจังหวัดตราด มีชุมชนประมงและองค์กรท้องถิ่นที่ได้รับการคัดเลือกประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ด ชุมชน ซึ่งหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะช้างตราด และกลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดตราด ขอนำเสนอชุมชนที่มีกิจกรรมที่โดดเด่นประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง ชุมชนดังนี้ กลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งตำบลแหลมงอบ ก่อตั้งและจดทะเบียนกลุ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุเทพบุญเพียรเป็นประธานองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น มีที่ตั้งอยู่ที่บ้านแหลมมะขาม หมู่ที่ สาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด มีกิจกรรมหลักคืออนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศพื้นที่ชายฝั่งทะเลด้วยวิธีการปักไม้ไผ่ เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลบภัยที่ผสมพันธุ์วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำ ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล มีจำนวนสมาชิกผู้ทำการประมงทั้งหมด แปดสิบสอง คน โดยทางกลุ่มได้เลือกกิจกรรมพัฒนาอาชีพประมง เป็นการสนับสนุนอุปกรณ์ซ่อมแซมเครื่องมือทำการประมงและเรือประมง เช่นการจัดหาเครื่องมือ อุปกรณ์สำหรับซ่อมแซมเครื่องมือประมงและเรือประมง เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการทำการประมงและเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องมือประมงและเรือประมง และกิจกรรมเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ เป็นการพัฒนาแหล่งอาศัยสัตว์น้ำ เช่นการสร้างซังเกาะ โดยคาดว่าจะช่วยลดปัญหาข้อขัดแย้งการลักลอบเข้ามาทำการประมงที่ผิดกฎหมายบริเวณชายฝั่งทะเล ระบบนิเวศและทรัพยากรสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชาวประมงสามารถจับสัตว์น้ำได้เพิ่มมากขึ้น และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและทรัพยากรสัตว์น้ำมากขึ้นด้วย